สงครามนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ และเนี่ยมันก็คือคำพูดจากเกม Fallout ในปี 1997 ที่ได้พูดถึงความจริงของสงครามที่ไม่เคยหยุดการแสวงหาความร่ำรวยและอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นการทำสงครามของชาวโรมันที่ทำเพื่อการล่าทาสและสะสมความมั่งคั่ง หรือการที่สเปนครับสร้างอาณาจักรจากความโลภภายในทองคำและดินแดนของตัวเอง การแสวงหาความร่ำรวยของสเปนนั้น มันก็ทำให้พวกเขาต้องขยายอาณาจักรในดินแดนใหม่ๆ แล้วก็ต้องจบลงด้วยการทิ้งรอยบากที่มันยากเกินกว่าจะลบออกจากประวัติศาสตร์ได้ ฮิตเลอร์เองเขาก็เป็นคนหนึ่งครับที่มีบทบาทสำคัญ ในการใช้เยอรมนีที่กำลังบอบช้ำจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเพื่อที่จะพลิกฟื้นให้กลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ ด้วยสงครามโลกครั้งที่สอง และหลังจากนั้นครับก็จะมีอเมริกาที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำสงครามโลกครั้งที่ 1 แล้วก็ครั้งที่ 2 และด้วยการใช้กำลังทางทหารเทคโนโลยีที่เหนือกว่า มันก็ได้ทำให้พวกเขาครับกลายเป็นชนชาติมหาอำนาจหลังจากนั้นไปเลย แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเรื่องที่ผมจะนำมาเล่านั้น มันก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่แทบจะทำให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ระเบิดขึ้นเลยครับ เพียงเพราะว่าการตัดต้นไม้เพียงแค่หนึ่งต้นเท่านั้น ฟังดูแล้วมันก็ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะครับ แต่นี่เนี่ยมันคือเรื่องราวครับที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ และมันก็เริ่มต้นในพื้นที่ที่เรียกว่า พื้นที่รักษาความปลอดภัยร่วม หรือ JSA ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายแดนระหว่างเกาหลีเหนือ และเกาหลีใต้นั่นเองครับ พื้นที่นี้น่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่ถูกแบ่งออกจากกันหลังจากสงครามเกาหลีเหนือสิ้นสุดลงครับ ในปี 1953 นู่นแหละ และก็ไม่มีทหารอยู่เลยครับในพื้นที่นี้น่ะ และจะบอกว่ามันเป็นการยุติสงครามเลยเนี่ย มันก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันเป็นเพียงแค่การหยุดยิง แล้วก็สร้างเขตกันชนระหว่างทั้งสองฝ่ายเท่านั้นครับ พื้นที่นี้เนี่ยมันจึงกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความตึงเครียดที่อยู่ระหว่างประเทศทั้งสองประเทศมาจนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียว และแน่นอนครับว่าในพื้นที่นี้นะครับ ก็จะไม่มีใครที่จะสามารถพกพาอาวุธไปได้ ยกเว้นเพียงแค่แบบปืนพกสั้นเล็ก ๆ เท่านั้นครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องถูกควบคุมอย่างเข้มงวด แล้วก็จะมีการเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมง มีทหารจากทั้งฝ่ายเกาหลีเหนือ และฝ่ายเกาหลีใต้ ที่ประจำการอยู่ เพื่อที่จะปกป้องไม่ให้มีการละเมิดข้อตกลงต่างๆ ครับ ที่ตกลงกันเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามครับทุกท่าน ในพื้นที่นี้เนี่ยมันก็ยังคงมีสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งธรรมดาธรรมดาที่ทำให้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้ ในปี 1976 ครับ มันก็ได้มีต้นป๊อปล่าต้นหนึ่งที่แบบสูงตั้งตระหง่านอยู่ในบริเวณ JSA และมันก็ได้กลายเป็นปัญหาสำคัญระหว่างสองฝ่ายไปจนได้ เพราะว่ามันสูงกว่าต้นไม้รอบข้างครับ จนทหารนั้นมองเห็นมันจากจุดเฝ้าสังเกตการณ์ของ UN แต่ทว่าความสูงของมันนะครับ มันก็ดันไปบดบังเส้นทางการเดินทางสำคัญครับ ระหว่างเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายน่ะต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง และมันยิ่งทำให้เกิดความตึงเครียดขึ้นไปอย่างไม่คาดคิดขึ้นไปอีกครับ เกาหลีเหนือน่ะพวกเขาไม่ต้องการให้ต้นไม้นี้น่ะถูกตัดครับ เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้มันจะเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของพื้นที่แล้วก็อำนาจของพวกเขานั่นเอง ในมุมมองของพวกเขานะครับ ต้นไม้ต้นนี้น่ะมันคือส่วนหนึ่งของเขตแดนที่พวกเขาน่ะควบคุมอยู่ แต่ทางเกาหลีใต้แล้วก็พันธมิตรของ UN น่ะกลับมองว่าต้นไม้ต้นนี้มันคืออันตรายครับ เพราะว่ามันทำให้ทหารฝ่ายตนน่ะไม่สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างชัดเจน หากมันมีการโจมตีจากฝ่ายเกาหลีเหนือขึ้นมาแล้วก็ พวกฝ่าย UN น่ะก็จะไม่สามารถมองเห็นหรือว่าตอบโต้ได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองครับ และการตัดสินใจของเกาหลีใต้และอเมริกาในการตัดต้นไม้ในครั้งนี้น่ะมันก็เลยเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 1976 นู่นแหละครับ เพื่อให้พื้นที่เหล่านั้นครับมันสะอาดสะอ้านและสามารถมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นในการเฝ้าระวัง จุดประสงค์หลักของการตัดต้นไม้นี้น่ะมันไม่ใช่เพื่อการทำลายสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ แต่เป็นไปเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการใช้ต้นไม้เป็นที่อำพรางตัวในการโจมตีที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนั่นเองครับ และเมื่อการตัดสินใจเริ่มต้นขึ้น สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดนั้น มันก็ได้เกิดขึ้นตามมาครับ ทันทีที่ทหารอเมริกันนะครับเริ่มทำการตัดต้นไม้ ทุกอย่างนั้นมันก็เริ่มผิดพลาด พวกเขาคิดแค่ว่าพวกเขาน่ะจะมาตัดต้นไม้มันสั้นลงแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นมุมมองให้มันมองข้ามไปยังเกาหลีเหนือได้แบบชัดเจนขึ้นแค่นั้นเอง แต่ไม่นานหลังจากนั้นครับ หลังจากที่เริ่มลงมือ เสียงร้องโวยวายมันก็เริ่มดังขึ้นครับ จากฝั่งของทหารเกาหลีเหนือ และพวกเขาน่ะก็ไม่ร้องเฉยๆนะครับ แต่เดินเข้ามาด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับการที่คุณไปทำอะไรเล็กๆน้อยๆน่ะในสวนของคุณเองอ่ะแล้วจู่ๆนะครับ มันก็มีคนบุกเข้ามาโวยวายใส่คุณแบบไม่ทันตั้งตัว ทหารเกาหลีเหนือประมาณ 15 คน ก็เดินมาถึงจุดที่ทหารอเมริกันกำลังทำงานด้วยสีหน้าที่แบบโกรธจัดมากๆครับ พวกเขาตะโกนใส่แล้วก็ขอให้หยุดทันที การพูดคุยนั้นเริ่มดุเดือดขึ้นครับจนทหารอเมริกันในกลุ่มน่ะก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วนะ บรรยากาศน่ะมันเริ่มมาคุมาคุแล้วก็เครียดเกินไปแล้ว และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ตอนนั้นครับมีทหารเกาหลีเหนือคนหนึ่งที่ทหารฝั่ง UN น่ะพวกเขาได้ให้สมญานามตาคนนี้ว่าพันเอกบูลด็อก เพราะว่าเขานะครับจะเป็นแบบผู้นำที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความรุนแรง เป็นพี่ว้ากครับชอบข่มขู่น้องๆในกองของตัวเองนั่นเองครับเพราะว่าทหารฝั่ง UN ครับที่เขาประจำการอยู่ที่ฝั่งเกาหลีใต้น่ะเขาก็ได้เห็นพันเอกคนนี้นะครับว้ากอยู่ทุกวันก็เลยได้ตั้งฉายาให้ว่าพันเอกบูลด็อกนั่นเองครับ และเมื่อพันเอกบูลด็อกน่ะเดินเข้ามาเห็นการตัดต้นไม้เท่านั้นนะครับเขาก็ไม่ยอมครับแล้วก็สั่งให้หยุดทันที ในด้านของทหารอเมริกันครับเมื่อได้ยินแบบนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้สนใจครับเพราะว่าเขาคิดว่าเฮ้ยนี่มันสวนบ้านเราเนี่ยคนข้างบ้านจะมาบอกให้เราหยุดตัดไม้บ้านเราได้ยังไงเนี่ยก็เลยบอกพันเอกบูลด็อกไปครับว่าถ้าอยากจะให้หยุดน่ะก็ไปทำเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรมาแล้วกันแต่ว่าพันเอกบูลด็อกครับรู้สึกเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องลายลักษณ์อักษรเท่าไหร่แกก็ไม่ยอมครับลุกเร้าให้แบบทหารฝั่งอเมริกันน่ะหยุดอยู่นั่นแหละแต่ทหารอเมริกันครับก็รู้สึกว่าจะหน้ามึนเหมือนกันนะครับไม่ยอมแพ้ครับกัปตันโบนาฟอฟครับเขาเป็นหัวหน้าทีมของฝ่ายอเมริกันครับเขาก็ได้ตัดสินใจเดินหน้าและก็บอกให้ทีมน่ะทำการตัดต้นไม้ต่อไปครับเขาหันหลังให้กับพันเอกบูลด็อกแล้วก็เหล่าทหารเกาหลีเหนือครับทำเป็นหูทวนลมแล้วก็ทำงานต่ออย่างไม่แยแสครับเรียกได้ว่าถูกเมินนั่นเองครับ เมินแรงด้วยนะเนี่ยลองคิดดูนะครับมันเหมือนกับว่าคุณน่ะได้ห้ามเขาให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าพวกเขาก็ไม่สนใจคำที่คุณห้ามไปเลยครับแล้วก็ปฏิเสธสิ่งที่คุณห้ามน่ะแถมยังยืนยันที่จะทำตามสิ่งที่คุณห้ามไว้อีกกัปตันโบนาฟอสนะครับแกก็ทำแบบนั้นอยู่เลยแค่เขาเมินเฉยๆนะครับมันก็เหมือนกับว่าเป็นการยุยงให้ฝ่ายตรงข้ามน่ะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วในด้านของพันเอกบูลด็อกครับเห็นแบบนั้นเขาก็โกรธจัดสิครับเขาก็เลยบอกลูกน้องรับไปตามคนมาเพิ่มอีกกองร้อยหนึ่งไม่นานครับหลังจากนั้นน่ะก็ได้มีรถบรรทุกจากฝ่ายเกาหลีเหนือที่เต็มไปด้วยทหาร 20 คนครับมาถึงเรียกได้ว่าจัดเต็มครับมาพร้อมกับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรทั้งรถเลยครับ มีทั้งท่อนเหล็กท่อนไม้ทั้งทหารเกาหลีเหนือนะครับก็เริ่มบีบบังคับครับให้ทหารอเมริกาน่ะหยุดการตัดต้นไม้เดี๋ยวนี้นะแต่ก็ดูเหมือนว่าการตอบสนองของฝ่ายอเมริกานั้นมันก็กลับไม่เป็นอย่างที่ฝ่ายเกาหลีเหนือคาดหวังเอาไว้ครับกัปตันโบนาฟอสน่ะก็หันไปพูดกับเหล่าทหารของเขาว่าตัดมันต่อไป แม้จะมีทหารเกาหลีเหนือครับยืนขวางอยู่แบบนั้นก็ตามกัปตันน่ะเขาก็ไม่สะทกสะท้านเลยสักนิดนะครับเรียกได้ว่าไม่ยอมให้ใครน่ะเข้ามาขัดขวางการทำงานของเขาเลยทีเดียวครับและในตอนนั้นเองพันเอกบูลด็อกครับก็เลยโกรธจัดมากจนควบคุมตัวเองไม่ได้ครับเขาถอดนาฬิกาของตัวเองออกมา ห่อด้วยผ้าเช็ดหน้าแล้วครับแล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงก่อนที่แกนะครับจะตะโกนบอกลูกน้องว่าจัดการมันนะครับและแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นน่ะมันก็จะเหมือนกับการระเบิดของสงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยครับเพราะว่าสิ่งที่ตามมาหลังจากคำสั่งของพันเอกบูลด็อกนะครับมันไม่ใช่แค่การด่าทอการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าเต้นสคอตโก้ดวลกันนะครับแต่มันคือการเปิดฉากดวลการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความรุนแรงด้วยอุปกรณ์ทางการเกษตรที่ฝ่ายเกาหลีเหนือครับขนมาอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นท่อนเหล็กแล้วก็ท่อนไม้ครับพร้อมกับใบหน้าที่พวกเขาน่ะแสดงออกถึงความโกรธเกรี้ยวนั้นก็เริ่มเคลื่อนตัวเข้าใกล้ทหารอเมริกันและเกาหลีใต้อย่างรวดเร็วครับงานนี้น่ะทันใดนั้นเสียงดังของไม้ท่อนใหญ่ที่กระแทกเข้ากับหัวของทหาร UN นั้นมันก็ดังกึ่งก้องไปทั่วบริเวณครับมันเหมือนกับการที่นักมวยน่ะกำลังฟาดหมัดใส่คู่ต่อสู้ครับโอ้โหทางฝั่งทหารเกาหลีใต้แล้วก็อเมริกาครับหยิบอะไรได้ก็เรียกได้ว่าเอามาบวกเต็มที่เลยครับงานนี้เนี่ยและถึงแม้ว่าฝั่งอเมริกาแล้วก็เกาหลีใต้น่ะจะมีทั้งปืนพกแล้วก็เลื่อยตัดไม้ครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะทนกับกำลังจำนวนของทหารเกาหลีเหนือที่มากกว่าได้เลยงานนี้เองครับทหาร UN กับเกาหลีใต้เนี่ยก็โดนรุมกินโต๊ะอยู่นั่นเองครับแค่เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นทหารอเมริกาทั้งสองคนก็ถูกจับแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยทหารเกาหลีเหนือคนแรกนั้นก็คือกัปตันโบนาฟอร์ครับเขาถูกลากไปแล้วก็ถูกทุบจนแบบ ในไม่กี่วินาทีต่อมาครับเขาไม่ได้มีอาวุธใดๆเลยครับนอกจากเครื่องไม้เครื่องมือในการตัดต้นไม้แต่ทหารเกาหลีเหนือที่แบบโกจัดมากนะก็ไม่ได้ให้โอกาสในการปกป้องตัวเองเลยแม้แต่น้อยครับแล้วเรื่องที่แย่ที่สุดก็คือหลังจากที่กัปตันโบนาฟอร์ครับถูกสังหารไปแล้วเนี่ยทหารเกาหลีเหนือเองก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับพวกเขายังตามไปทุบทหารคนอื่นๆอีกครับที่อยู่ในทีมของ UN อย่างรุนแรงครับนายทหารคนหนึ่งครับที่ชื่อไรเทนแนนบาเรตครับก็พยายามจะหลบหนีจากการจู่โจมด้วยการกระโดดข้ามกำแพงแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในหลุมเล็กๆแต่ก็ยังไม่วายถูกเหล่าทหารเกาหลีเหนือครับตามล่าไปจนพบครับเหล่าทหารเกาหลีเหนือที่กำลังเดือดครับพวกเขาเรียกได้ว่าบันดาลโทสะออกมาเต็มที่เลยครับมีทั้งไม้ทั้งขวานอะไรครับจามลงไปหมดครับโอ้โหขอไม่เล่าแล้วกันครับเรียกได้ว่าเละงานนี้ฮะในขณะที่ทุกอย่างมันกำลังเกิดขึ้นอย่างบ้าคลั่งอยู่นั่นเองครับมันก็ได้มีทหาร UN ที่กำลังเฝ้าสังเกตการจากมุมสูงพวกเขาพยายามจะเข้าไปช่วยกันครับแต่นั่นน่ะมันก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นเลยพวกเขาได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ครับที่จะไปช่วยบาเลตแล้วแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากพอและสุดท้ายน่ะก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ไปครับเมื่อบาเรตน่ะเสียชีวิตระหว่างทางที่กำลังถูกพาขึ้นรถไปโรงพยาบาลนั่นเองและไม่นานครับหลังจากที่เหล่าทหารเกาหลีเหนือพวกเขาเริ่มเหนื่อยพวกเขาก็ เริ่มคิดได้แล้วครับ เริ่มแบบมีสติขึ้นมาแล้ว แล้วก็เริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่ตัวเองทำคนอื่นไปครับ เรียกได้ว่าการโจมตีครั้งนี้ครับ มันก็ทำให้ทหารจากทาง UN แล้วก็เกาหลีใต้นั้นได้รับความสูญเสียอย่างหนักเลยทีเดียว แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ฝั่งเกาหลีเหนือครับ พวกเขาเนี่ยกลับไม่ยอมรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขากลับโทษว่าทหารอเมริกาน่ะเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีพวกเขาก่อนด้วยการเมิน แน่นอนครับทุกท่านว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการกระทำนั้นน่ะมันอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แบบร้ายแรง เกาหลีเหนือก็อาจจะพยายามปกป้องตัวเอง จากการลงโทษอย่างหนักก็เป็นไปได้ครับ หรืออาจจะพยายามหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบต่อการกระทำที่แบบเกือบจะทำให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ครั้งนี้ แต่การกระทำของเกาหลีเหนือในครั้งนี้ครับ มันกลับทำให้สถานการณ์นั้นเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งเป็นพันธมิตรกับเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้ตอบโต้การโจมตีครั้งนี้อย่างรุนแรงครับ ทันทีที่ข่าวการโจมตีนั้นแพร่กระจายไปยังทำเนียบขาว และหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา พวกเขาน่ะก็เตรียมแผนครับที่จะตอบโต้ความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ สถานการณ์นั้นมันก็ได้ตึงเครียดถึงขีดสุด และโลกทั้งใบน่ะก็ตกอยู่ในความหวาดกลัวว่าสงครามโลกครั้งที่3น่ะมันอาจจะปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ ในตอนนั้นครับประธานาธิบดีจอร์จ ฟอร์ดที่บางคนนั้นอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อของเขามากนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาน่ะคือประธานาธิบดีที่ไม่ได้รับการเลือกตั้งโดยตรงครับ แต่ได้รับการบรีฟมาจาก CIA แล้วก็ทีมที่ปรึกษาทางการทหารเกี่ยวกับแผนการตอบโต้ที่หลากหลายนั่นเองครับ ซึ่งแผนการเหล่านั้นน่ะมันก็เต็มไปด้วยความรุนแรงอย่างที่ไม่คาดคิดเลยครับว่ามันจะเกิดขึ้นได้จากการตัดต้นไม้ต้นเดียวนี่แหละ แน่นอนครับว่าแผนการเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การตอบโต้แบบธรรมดาธรรมดาครับ แต่อเมริกาเนี่ยเตรียมที่จะตอบโต้อย่างหนักแน่น จนเกาหลีเหนือเนี่ยจะต้องสำนึกเลยทีเดียว และบางแผนที่ถูกเสนอขึ้นมานะครับ มันก็คือการส่งหน่วยซีลไปโจมตีฐานทัพของทหารเกาหลีเหนือในแถบชายแดน DMZ ครับ แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนตกใจก็คือ การพิจารณาครับที่จะใช้ปืนใหญ่ยิงโจมตีใส่เกาหลีเหนืออย่างไม่ยั้ง และยังมีแผนการที่พูดถึงการส่งรถบรรทุกบรรจุระเบิดครับเข้าไปในสะพาน Bridge of No Return ครับ เพื่อทำลายมัน แค่คิดถึงการทำลายสะพานนั้นน่ะ มันก็น่าตื่นเต้นแล้วใช่ไหมครับ แต่เรื่องอ่ะมันก็ยังไม่จบเท่านั้นนะครับ การตอบโต้ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ การใช้ระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองครับ ใช่แล้วครับ พวกเขาอ่ะคิดจะทิ้งระเบิดนิวเคลียร์บริเวณชายฝั่งของเกาหลีเหนือ เพื่อตอบโต้การกระทำของทหารกลุ่มเล็กๆครับที่พวกเขาอ่ะมองว่ามันเป็นการยั่วยุครั้งใหญ่ แน่นอนครับว่าการใช้ระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยมันก็จะหมายถึงการทำลายล้างไปทั้งภูมิภาค และอาจจะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 ก็เป็นไปได้ แต่โชคดีหน่อยนะครับ ที่การตอบโต้ที่แบบหนักหน่วงแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะถูกเลือกมากเท่าไหร่ครับ แม้ว่าในตอนแรกอ่ะพวกเขาก็แค่คิดกันนั่นแหละครับว่าจะโจมตีแบบไหนให้มันรุนแรงที่สุดดี แต่การตัดสินใจของฟอร์ดแล้วก็ทีมที่ปรึกษาของเขาอ่ะก็คือการเลือกแนวทางที่สมดุลมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และพวกเขาอ่ะก็ตัดสินใจครับว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับพวกเขาอ่ะจะสามารถตัดต้นไม้ได้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่ควรให้สถานการณ์น่ะมันบานปลายไปจนถึงขั้นสงครามนิวเคลียร์ พวกเขานะครับก็เลยคิดว่า เราแค่จะตัดต้นไม้เอง แต่ถ้าเกาหลีเหนือน่ะยังก้าวร้าวแบบนี้น่ะก็คงจะไม่ปล่อยไว้อีกแน่นอน เอาละสิครับ ฟอร์ดแล้วก็ทีมที่ปรึกษาของเขาเนี่ยก็เริ่มแผนการเลยครับที่ชื่อว่าปฏิบัติการพอบัญญันครับ ซึ่งมันดูจะเป็นเหมือนกับแผนการที่มีความน่าสนใจ แล้วก็แปลกใหม่เป็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่าพอบัญญันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแค่ชื่อของยักษ์ตัดไม้ในตำนานของอเมริกาเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นชื่อรหัสของปฏิบัติการทางทหารที่แสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์และแสดงแสนยานุภาพให้เป็นที่ประจักษ์นั่นเองครับ เหตุการณ์นั้นก็เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 21 สิงหาคม ซึ่งมันก็เป็นเวลา 3 วันครับ หลังจากเหตุการณ์รุนแรงที่ JSA ทหารอเมริกันแล้วก็ทหารเกาหลีใต้ครับ พวกเขาเนี่ยก็ได้แสดงเหตุถึงความเตรียมพร้อมที่เหนือกว่า โดยมีรถบรรทุกทหารกว่า 20 คัน พร้อมทหารจากหน่วยวิศวกรม 16 นายครับ ที่มาพร้อมกับเลื่อยยนต์ เพื่อปฏิบัติภารกิจตัดต้นไม้ที่ดูเหมือนกับจะไม่มีอะไรเลยครับ แต่ภารกิจนี้เนี่ยมันกลับมีความหมายที่แบบลึกซึ้งแล้วก็แฝงไปด้วยการแสดงออกถึงความแข็งแกร่งของพวกเขานั่นเองครับ ทางด้านทหารเกาหลีเหนือ ที่เฝ้าสังเกตการอยู่จากระยะไกลนั้นก็คงจะประหลาดใจครับกับสิ่งที่พวกเขาเนี่ยได้พบเห็น พวกเขาอาจจะไม่เคยคาดคิดครับว่าการจัดการกับต้นไม้เพียงต้นเดียวน่ะมันจะต้องใช้กำลังทหารแล้วก็ยุทโธปกรณ์มากมายขนาดนี้ นอกจากทหารวิศวกรที่มาพร้อมกับเลื่อยยนต์แล้วใช่ไหมครับ ยังมีกองกำลังทหารที่แบบแข็งแกร่งกว่าที่คาดไว้อีกเยอะเลย แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นก็คือการปรากฏตัวของเฮลิคอปเตอร์ครับ ทันใดนั้นน่ะเสียงเฮลิคอปเตอร์นั้นมันก็ดังขึ้นจากท้องฟ้า ทหารเกาหลีเหนือนั้นก็เงยหน้าขึ้นมอง แล้วก็พบกับเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ครับ 20 ลำที่บินเข้ามาใกล้ นอกจากนี้แหละยังมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีเบล AH-1 Cobra อีก 7 ลำครับที่บินตามมาอย่างใกล้ชิด เหมือนกับการเปิดฉากโจมตีทางอากาศในภาพยนตร์เลยครับ ทหารเกาหลีเหนือน่ะก็ทำได้เพียงแค่ยืนมองด้วยความตกตะลึงแล้วก็ตาปริบๆครับ และมันก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับทุกท่าน ในขณะที่ทหารฝั่งเกาหลีเหนือน่ะยังคงสงสัยครับว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ยืนเกาหัวแขกๆครับ ทหารอเมริกาน่ะก็ยังคงส่งกำลังเสริมต่อเนื่องครับ พวกเขาอ่ะยังมีเครื่องบินรบ F4 Phantom ครับ แล้วก็ F5 ของทั้งสหรัฐแล้วก็เกาหลีใต้ที่บินอยู่บนน่านฟ้า ซึ่งมันก็เป็นการประกาศนั่นแหละครับว่าพวกเขามี power นะ มีกองกำลังแบบที่เหนือกว่าน่ะจะทำอะไรพวกเขาได้ล่ะ และเพื่อการโชว์ power ขั้นสุดครับ พวกเขาน่ะก็ยังได้นำเรือบรรทุกเครื่องบินครับ SS Midway ที่มันใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้นน่ะมาจอดใกล้ๆกับ DMZ ครับ ถ้าคิดภาพไม่ออกแล้วก็ มันก็เหมือนกับการเอายักษ์มาวางไว้ตรงหน้าพวกเกาหลีเหนือ แล้วพวกเขาน่ะก็ไม่สามารถทำอะไรได้อย่างไงอย่างนั้นเลยครับ ถ้าคิดว่าแค่นี้ยังไม่สุดนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าเกาหลีเหนือน่ะคงไม่คาดคิดครับว่าจะได้เจอเข้ากับการแสดงพลังที่เต็มไปด้วยความเก่งกาจจากอเมริกา บรรดาทหารหน่วยรบพิเศษจากฝ่ายอเมริกาแล้วก็เกาหลีใต้ครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหน่วยนินจานั่นเองครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยฝึกการต่อสู้ในระดับแบ็กเบดก็จะมีการเตรียมพร้อมด้วยอาวุธที่มันหนักหน่วงตั้งแต่ M16 ครับไปจนถึงปืนกลหนัก ทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้พื้นที่ที่เกิดเหตุนั้น มันกลายเป็นสมรภูมิย่อมๆไปเลยทีเดียวครับ ที่มันเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะฝั่งอเมริกาครับ ในด้านของพันเอกบูลด็อกที่ทำท่าจะขัดขวางการตัดต้นไม้นั้นอีก ตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขาเริ่มจะใจฝ่อไปเสียแล้วครับ เพราะว่าเห็นท่าทีว่าจะต้านทานอะไรไม่ไหวแล้ว มันเหมือนกับว่าพวกเขาครับรู้ตัวว่าแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มนั่นแหละครับ แต่ก็ยังฝืนยืนอยู่ที่เดิม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม และแล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมทหารอเมริกันนั้นก็เริ่มลงมือทำตามแผนที่วางเอาไว้ นั่นก็คือการตัดต้นไม้ครับที่มันเป็นปัญหาอยู่ และเมื่อเสียงเลื่อยยนต์ดังขึ้น ทหารฝั่งเกาหลีเหนือก็ทำได้แค่เพียง ยืนมองอยู่ห่างๆตาปิบๆครับ เหมือนกับว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบทำอะไรไม่ได้เลย ใช้เวลาเพียงแค่ 42 นาทีเท่านั้นครับ ต้นป๊อปล่าที่เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของเกาหลีเหนือ มันก็ได้ถูกกำจัดไปจนหมดสิ้น ในระหว่างนั้นน่ะมันก็ไม่ได้มีการยิงปืน ไม่ได้มีการต่อสู้ยืดยื้อ ทหารเกาหลีเหนือน่ะก็ทำได้แค่เพียง ยืนมองการกระทำทั้งหมดจากระยะไกลครับ พวกเขารู้ดีครับว่าไม่ควรที่จะไปท้าทายอะไรอีกต่อไปแล้ว และเมื่อการตัดต้นไม้เสร็จสิ้นครับ ทหารเกาหลีเหนือน่ะก็คงจะรู้สึกถึงพลังอำนาจที่พวกเขาต้องยอมรับแล้วล่ะครับ การแสดงพลังหรือว่าโชว์พาวของอเมริกาในครั้งนี้ครับ มันก็เต็มไปด้วยการเตรียมพร้อมอย่างรอบคอบ แล้วก็แสดงออกถึงความมุ่งมั่นครับ ที่จะทำให้ทหารเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ที่จะรู้ซึ้งว่าพวกเขาน่ะเกือบจะทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ไปแล้ว แล้วในที่สุดครับ เกาหลีเหนือน่ะก็ได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจครับ แม้ว่าโดยปกติแล้วพวกเขาก็จะไม่ยอมรับผิดอะไรง่ายๆนะครับ และเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ครับ มันก็คลี่คลายไปด้วยดี สหรัฐอเมริกาแล้วก็เกาหลีใต้นั้นก็ได้แสดงให้เห็นถึงอำนาจที่ไม่อาจจะท้าทายได้ครับ และพวกเขาก็ได้ทำให้ต้นไม้นั้นหายไปจากโลกนี้แบบสงบๆ โดยที่ไม่ต้องเกิดการยิงปืนกันเลย และหลังจากที่ต้นป๊อปล่านั้นถูกตัดลงไป จากพื้นที่ JSA ทุกอย่างนั้นก็คลี่คลายไปได้อย่างรวดเร็วครับ ความตึงเครียดที่เคยเกือบจะทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 นั้น มันก็เริ่มลดลง เกาหลีเหนือที่เคยยืนหยัดจะไม่ยอมรับการกระทำของสหรัฐก็ต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้น พร้อมกับออกแถลงการแสดงความเสียใจ แม้ว่ามันจะไม่ใช่คำขอโทษที่จริงใจเท่าไหร่นะครับ ส่วนสหรัฐอเมริกาแล้วก็พันธมิตรอย่างเกาหลีใต้น่ะก็ได้แสดงออกให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และความมุ่งมั่นที่จะปกป้องสิทธิ์และความมั่นคงของตัวเองนั่นเองครับ แต่นี่น่ะมันก็คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้น่ะมันเต็มไปด้วยความซับซ้อน และความเห็นอกเห็นใจที่มันไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้เลยครับ การกระทำของเกาหลีเหนือน่ะแม้จะดูรุนแรง แล้วก็ไร้เหตุผลในตอนแรกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปพวกเขากำลังต่อสู้เพื่อสิ่งที่พวกเขาเชื่อ ในมุมมองของพวกเขาต้นไม้ต้นนี้มันก็ไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอธิปไตย และการปกครองของผู้นำเขาครับ การที่ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันถูกตัดลง มันจึงไม่ใช่แค่การทำลายต้นไม้ธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันเป็นการไปลบสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามันเป็นมรดก แล้วก็เกียรติยศของประเทศพวกเขานั่นเองครับ และในขณะเดียวกันน่ะการตอบโต้ของสหรัฐน่ะมันก็ไม่ใช่การตอบสนองที่ง่าย ๆ หรือเหมือนการแก้แค้นทันทีที่เกิดเหตุการณ์นี้ พวกเขานะครับเผชิญกับทางเลือกที่แบบยากลำบาก การใช้กำลังทางทหารมหาศาล ไม่ใช่แค่เพื่อตัดต้นไม้เท่านั้นนะครับ แต่เพื่อที่แสดงเห็นถึงอำนาจ แล้วก็ความสามารถในการปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองในพื้นที่ที่อ่อนไหวที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แม้ว่าการใช้กำลังครั้งนี้ครับมันอาจจะดูเกินกว่าความจำเป็นในบางมุมมอง แต่มันก็สะท้อนให้เห็นถึงการที่สหรัฐต้องยืนหยัดเพื่อความมุ่งมั่นของตนเองในยุคสงครามเย็นครับ แล้วก็เมื่อมองลึกลงไปถึงผลกระทบจากเหตุการณ์นี้เนี่ยสิ่งที่เราได้พบก็คือทั้งสองฝ่ายต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง ในการกระทำอย่างที่พวกเขาทำเกาหลีเหนือก็กังวลในเรื่องของอธิปไตย และการคงอยู่ของระบบการปกครองของพวกเขาครับ ในขณะที่สหรัฐน่ะก็ต้องการแสดงถึงความแข็งแกร่งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการยั่วยุ ที่อาจจะนำไปสู่สงครามครั้งใหญ่ หากเรามองจากมุมมองของมนุษย์ที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารที่มีหน้าที่ปกป้องชาติของตัวเอง หรือผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วย ความตึงเครียดและอันตรายเราก็จะสามารถเห็นใจความรู้สึกของพวกเขาได้ครับ สรุปแล้วนะครับการตัดต้นไม้ต้นนี้น่ะมันก็ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในประวัติศาสตร์ มันไม่ใช่แค่การตัดสินใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ทำให้โลกต้องตระหนักถึงความเสี่ยงที่เกิดจากความตึงเครียดระหว่างประเทศที่ต่างก็มีมุมมองและผลประโยชน์ของตัวเอง ถึงแม้ว่าจะมีความรุนแรงครับเกิดขึ้นจากการปะทะกันบ้าง แต่ก็ยังคงเห็นได้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายก็คือการหลีกเลี่ยงในการที่จะทำสงคราม แล้วก็กลับเข้าสู่การเจรจากันเพื่อปกป้อง ไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นเองครับ ในที่สุดแล้วทุกฝ่ายก็คงต้องได้เรียนรู้แล้วล่ะครับว่าในโลกใบนี้เนี่ยมันไม่มีการกระทำใดๆหรอกครับที่แบบเรียบง่าย ไม่มีการตอบโต้ที่มันไม่เกิดผลเสียในระยะยาว ทุกการกระทำน่ะมันล้วนแล้วแต่มีผลที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเสมอ และในบางครั้งครับ การที่เราทำสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องน่ะมันก็อาจจะต้องแลกมาด้วยการทำความเข้าใจ ถึงมุมมองของคนอื่นๆด้วยเช่นกันครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดคลิปนี้เลย เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วก็ขอให้สมปรารถนานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ